สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมบอสนะฮะ และอยู่กับเกม Roblox นะในของ High Heel จำลองการใส่รองเท้าส้นสูง มีหลายแบบทุกคน อย่างเช่นคนนี้ฮะ ไม่รู้จะใส่สูงวันไหน เออผมเห็นอันนึงนี่นี่นี่อู้หูสูงเป็นเปเลยเวนอันนี้ไงผมจะใส่นี้ทุกคน <laughs> เออเฮ้ยไอเลเวน สิทุกคน นี่นี่เป็นไงเป็นไงเดี๋ยวผมจะเดินนะเดี๋ยวผมจะเดิน ไม่ให้เดินตรงกลางใช่ไหม เฮ้ย นี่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 เป็นไงเป็นไงนี่นี่เป็นไงเป็นไงเอ๊ะเป็นไงเป็นไงเอ๊ะเป็นเป็นเป็นไงเป็นไงอ้าลวกไปเลย เดี๋ยวคนอยากกันทุกคน โอเคแต่ก่อนเราจะไปเล่นกันเนี่ย แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกัน เรามาอ่าโอ้ย เรามารีวิวรองเท้าแก้วกันดีกว่า <laughs> เรามารีวิวรองเท้าส้นสูงกันดีกว่า รองเท้าส้นสูงเอาจากเบสิกเบสิกอันนี้เลย นี่ ถ้าเกี่ยว สูงไปไหนวะ ดูดิ การรีวิวของผมคือผมจะรีวิวอ่าแล้วว่าผมจะบอกนะฮะแล้วก็เล่นไปด้วยนะโดดไปด้วยว่าผมตายด่านที่เท่าไหร่ ด่าน อย่างเงี้ยอย่างด่านเนี้ยผมได้ด่านผมตายด่านที่เท่าไหร่ด่านที่หนึ่งครับทุกคน <laughs> ผมจะรีวิวไปแต่ละรองเท้านะฮะ ก็นานๆทีที่ทำอะไรพวกนี้นะ เขาเรียกว่าเล่นแหละไม่ใช่รีวิวเขาเรียกว่าเล่น นี่ผมจะเล่นรองเท้านี้ นี่รองเท้าตะปู มามามาดีเป็นไงเป็นไงเป็นไงคนเก่งก็โดดกันอย่างนี้ดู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  นี่เขาไม่ตายกันด้วยไอ้สีฟ้านี่คืออะไร โอ้ยเจ็บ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 อ้าวล่วงเลย บล็อกเป็นเหตุทุกคน <coughs> บล็อกเป็นเหตุทำให้เราตก เยี่ยม เยี่ยมเลย ค่อยตาย เราจะหารองเท้าดีๆแล้วไปถึงสุดนู่นให้ได้ทุกคนนู่นน่ะนู่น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 น่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ <coughs> ไม่ผมว่ารองเท้าเนี้ย นี่คนใส่กันเยอะ รองเท้านำโชคแน่เลยผมว่า ดูนะดูนะนี่นี่รองเท้านำโชคนี่รองเท้านำโชค เป็นไงเป็นไงเป็นไง ก็หลอดเทสโอ้โจเชียนี่เกี่ยว เกลียด อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย <laughs> รองเท้าส้นสูงยาวขนาดนั้นเขาโดดไม่ได้ถึงขนาดถึงนี่ก็ โคตรเก่งผมยังโดดไม่ได้เลย โอ้ย ตายแล้วทุกคน มีเลือดไหมมีรีเลือดไหมมีมีมีโอเคผมรอรีเลือดแบบ เฮ้ยมีวะนึกว่าไม่มีซะแล้วนี่แล้วระหว่างรอมาโพสท่า นี่โพสท่าเจ้าหญิงควีนควีน ไอ้ มันนี่อะไรอ่ะ บัดดี้ แต่ละท่า เออ เออ อะไรเลือดเหลืองอีกแล้ว อุ้ยนึกว่าจะตกซะแล้วเมื่อกี้ ที่ผมเลื่อนลงข้างล่างเพราะว่าข้างบนแม่งอุปสรรคเยอะเดี๋ยวผมตาย ตามมาถึงนี่แล้ว จ๊บ มะ อุ้ย อะไรอะครับวงกด โกงได้ไหมไม่ได้ เรื่องของทุกคนการที่เราไม่เดินย้อนน่ะมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเราต้องเดินนำหน้าเราต้องเดินหน้า เดินหน้าต่อไป โอเค เดินหน้าต่อไม่ลามแมงวน ตังเลยอะขอตังเลยอะ ทางขวา เอ้า มึนเลยตอนนี้ทางไหนวะทุกคน ชิบหายแล้วผมไม่รู้หรอก กลับทางเดิม มึนเลยหันเร็วไปไม่กี่ปรับเมาส์แบบ ทุกคนทุกคนเห็นวอลลุ่มเมื่อกี้ใช่ไหม แม่งเพลงติดลิขสิทธิ์ผมเลยไม่เปิด อุ้ย แม่งติดลิขสิทธิ์จริงๆอ่ะ เคย อะไรวะเมื่อวานผมอัดไปแล้วรอบหนึ่ง แม่ง ดีนะไม่โดน เฮ้ย ไอ้เชี่ยทำเมื่อกี้ถูกแล้ว อะไรวะ <laughs> มันนั้นทำเมื่อกี้ถูกแล้วทุกคน กลับมาทำไมอ่ะ เนี่ย อะไรวะ ไม่ <laughs> เมื่อกี้ผมเงียบไปสักพักคือสตันสตันเลยอะแบบ เอ้ยพี่พี่กี้กับตก เออเอาจริงๆรันทานี่ก็นำโชคนะมันไม่ตายเลย ไอ้ นี่นี่เดิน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 โชว์เดินโชว์ นี่นี่โชว์โชว์โชว์นี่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 ในสุดในที่สุดเราก็มาถึงนี่แล้วทุกคนเฮ้ยดูดูดูมีคนมามีคนมา มีโชว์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  โชว์นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงโชว์โชว์นี่เป็นไงอ้าวลงลงลง นี่ดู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  เฮ้ย ไม่ได้ damage เหรอวะ นี่เป็นไงโชว์โชว์นี่เดินเดินเดินนางแบบแตะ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  เชี่ยเลยนะ โอเคครับทุกคน ผมอยากลองเท้าสูงๆบ้างวะไม่เอาโอ้โหแอนิเมชันการตาย ไม่ได้เป็นแบบส่วนๆอ่ะเป็นแบบตัวอ่อนลงมาเลย ทับ ทับทับ ให้แฟกจิ๋วมั่ว เนี่ยรองเท้าเนี่ย มา เอ้า อันฮัลโหล เปลี่ยนได้ไหม ไม่ได้ต้อง reset เนาะโอเค โคตรกลม เหนื่อยใจ รองเท้านี่ เหยียบเออมา ใส่สีให้มันหน่อย แล้วเราก็จะเดินทางกัน เดินทาง กัน ชิบชิบ โอ้ยเชี่ย โทษนะโทษนะ ที่ผมพูดคำหยาบไปเมื่อกี้ เฮ้ยโดดยากอะเนี่ย อุ้ย อ๋อเลยเออลืมไปมันมีด่านนี้ด้วยอีกด่านหนึ่งนี่หว่าเฮ้ยรอดปะ อ้าผมตายอ่ะ ไม่รอดอ่ะ แล้วคนนั้นมันเดินผ่านไปได้ไงอ่ะทุกคน เขาผ่านไปได้ไงเขาผ่านไปได้ยังไง อันนั้นเขาผ่านแบบเขาผ่านถูกมากเลยคือเขาผ่านไปเลย แบบรองเท้าไอ้ชิ้นเนี่ยรองเท้าเนี่ย รองเท้ามาตรฐานจริงเปล่าวะเราอยากรู้ เฮ้ยเป็นกระเป๋า เอ้ยง่วง เอามาสิ เอามา มีหน้าด้วยไป น้ำตาไหลเลย ปากฉิวหมวกไปแล้วด้านนี้เดิน นี่มิชลิน นราธิวาส ไป ไปนี่ไปแบบรวดเร็วไปแบบรวดเร็วนี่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  เขาเรียกว่า คุณเซียน นี่อันนี้นี่อันนี้นี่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 เตียนไหมล่ะ น่าอาถรรพ์หรือเปล่า โอเคทุกคนฮะ ก็คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะสนุกกันมากพอละ ไว้เจอกันในคลิปหน้าฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ เจอกันครับ